สวัสดีค่ะ เจอกับ Earn อีกแล้วนะคะ โอทรงลาซาย สวัสดีค่ะ เจอกับ Earn ช่อง Earn Earn Channel นะคะ ตอนนี้ Earn ก็เลิกงานแล้วก็คือกำลังจะกลับเข้าห้องนะคะ ก็เลยจะมาแอบดูเด็กๆนะคะว่าถ้าเปิดห้องเข้าไปแล้วเด็กๆจะเป็นยังไง อาการจะเป็นยังไงนะคะ จะอยากออกข้างนอก อยากจะเที่ยวหรือว่าเจอพ่อแม่แล้วคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะมาแอบดูเด็กๆค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปดูเด็กๆกัน ถ้าเปิดประตูเข้าไปอันดับแรกก็จะเจอถ้าน้องถ้าน้องรู้ว่ากลับมาแล้วก็เจออยู่หน้าประตูนะคะ
แม่เร็วๆแม่แม่เร็ว
เจ๊เอ เห็นไหมหน้าประตูเลยค่ะ นี่มาถึงก็ต้อนรับอยากจะออกเที่ยวข้างนอกนะคะ ไม่ใช่อะไร แล้วต่อไปเออก็จะมาดูว่าห้องจะเป็นยังไงห้องเละเทะไหมอะไรยังไง ต้องเข้ามา นี่ปกติอยากจะออกข้างนอกนะอันเนี้ยไม่อยากออกเท่าไหร่นะคะนิ่งๆมันเป็นอาการยังไงลูก นี่ ไปแล้วหนึ่งตัวหนึ่งหน่อนะคะอันนี้ชอบออกข้างนอกแต่มันร้อนอยู่นะคะก็เลยไม่อยากให้ออกตอนนี้เท่าไหร่ นี่ค่ะเข้ามาในห้อง นี่คือสภาพห้องห้องก็ยังดีอยู่นะคะนึกว่าจะเละนะคะ นี่
รักรักรัก
เยลลี่มาทักทายค่ะเยลลี่ เยลลี่ นี่กลับมาถึงก็ จะหอมเด็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ สักพักก็ให้อาหารเพิ่มแล้วก็พาน้องให้น้องออกไปเล่นข้างนอกนะคะ แล้วก็หอมน้องหน่อย ก็คุยกับน้องนะคะคิดถึงแม่ไหม อืมลูกบอกว่าไม่คิดถึงค่ะ ไม่ เป็นเหมือนกับว่าลูกบอกว่าไม่ต้องกลับมาก็ดีค่ะอะไรอย่างนี้
ไปแล้วไปแล้วคุณแม่หนีเที่ยว
นี่ ตัวนั้นก็ไปแล้วนะคะคุณแม่คุณแม่ชอบออกแอบไปดูนกหลังบ้านไปกินนกเก่าไป กระโดดไม่ไหวนะคะ เพิ่งคลอดมาแต่ก็อยากจะไปกิน
ลูกบอกรำคาญแล้วนะรำคาญแล้ว
ไปหากินหานกก็เจอนกไม่ได้เลยนะคะ จะสวบอย่างเดียวเลย กลับมาก็จะมากลับมากอดมาหอมแล้วจะร้องทำไมลูกอืม
ไปหนูนะไปหนูไปหนู
อืม นี่อืมอืมอืมอยู่ทั้งวันเนี่ยอันนี้นอนเพิ่งตื่นนะ กลับมาเนี่ยค่ะเพิ่งจะตื่น ถ้าเอิญไม่กลับมาไม่ตื่นนะคะเนี่ยเพิ่งจะตื่นตอนเอิญกลับมานี่แหละ อืม กินเก่งตัวเนี้ย นี่แล้วก็ เอาสร้อยมาโชว์ อันนี้ create เองนะคะ
Wow.
ไม่เปลืองค่าใช้จ่ายเยอะ สร้อยคอแม่ เคยซื้อให้แล้วแต่มันพังมันเสียบ่อยมันมันมันหลุดไปอ่ะอันนี้เลยมาทำ create เอาเองซะเลยอืม แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวก็จะให้น้องไปเดินเที่ยวแล้ว เดี๋ยวเราก็จะล่ามใส่ ใส่จุงนะคะ แล้วก็ให้น้องออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะ ถ้าไม่ใส่ใส่จุงอะน้องเที่ยวเก่งมากทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเอิญก็ขอตัวไปเก็บกวาดที่นอนที่นอนห้องอะไรเรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้พาเด็กออกไปเดินเที่ยวข้างนอกค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่ค่ะอาการ จะออกอย่างเดียวเลย แล้วก็กิ้งไปกิ้งมานู่นกิ้งกิ้ง ยายเข้าบ้านข้างบ้านมีป้าข้างบ้านเขาก็เลี้ยงแมวเหมือนกันนะคะเขาแบบว่า ทักทายแมวเราเลย มันก็กิ้งเป็นเล่นเลย เป็นเลยอะลูก นี่ค่ะ อาการไม่ออกข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะกิ้งไปกิ้งมา นี่ตัวหนึ่ง เราจะเดินไป ออกจากบริเวณนี้ตลอดนะคะจะไปหาดู นกอย่างเดียวเลยแต่ปล่อยให้ไปไม่ได้ค่ะที่นี่มันมีตัวเงินตัวทอง เด็กๆเลยจะไปไกลไม่ได้ หนึ่งเนี่ยเราอะ